สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rena Maeranie Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาไม่ใช่รีวิวแล้วก็ไม่ใช่มา เล่นอันนี้คนเดียวนะคะ เราพาเพื่อนเพื่อนมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ย มาดูกันว่าในของสิ่งพวกนี้ที่เพื่อน กับหนูเนี่ยพกพามามีอะไรบ้างนั่นเองคนแรกมาเลยนะคะ มาเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอลิสค่ะ วันนี้หนูจะมาอาบน้ำให้น้องแมวค่ะ
แล้วก็คนต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องชมาค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะมารักษาน้องแมว น้องหมาค่ะ
น้องหมามีน้องแมว คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนางฟ้าค่ะ
โอเค เดี๋ยวพวกเรามาเล่นกันเลย มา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 เธอเธอเดี๋ยวหนู
เริ่มแกะกันเลยนะคะ
เอ้ย นี่แกะเลย
อันนี้นะคะ อันดับแรกที่
น้องหมา
มา
หนูเพิ่งเห็นนะคะ
เดี๋ยวเราทำให้
ดุน้องหมาด้วย
เดี๋ยวเราทำให้
อันดับต่อไปที่หนูเห็นมา มันก็คือเมียวเมียวนั่นเอง
อันนี้ตัวที่หนูได้ก็คือน้องเนี่ย
ไม่รู้
หนูเห็น หนูเห็นหวีด้วยนะคะ
แล้วก็ นี่เราก็น้องเหมียวมาแล้วค่ะ น้องเหมียวเหมียวเหมียว แล้วก็ใส่น้องลงไป
ความจริงหนูไม่รู้นะคะว่านี่มันคืออะไรนะคะแต่มัน
โอ้ สติกเกอร์เดี๋ยวพวกเรามาช่วยกันแปะสติกเกอร์ให้น้องนางฟ้าเลย
คล้ายๆกันไกลเนี่ย แล้วหนูนะคะ ก็มี ไดร์เป่าผมนะคะ
ได
หนูก็ไม่รู้นะคะ แต่มันน่าจะเป็นไดร์เป่าผมนะคะ
มันคือไดเป่าผมค่ะ แกะออกมา
โอ้ย แปะตรงไหน
ค่อยๆแปะนะคะเดี๋ยวเละ
อันนี้นะคะเราจะมาหวีผมกันก่อนเลย
ขอขอ
เดี๋ยววันนี้ใส่แว่นก่อน <laughs> เป็นหมอ หลังจากนั้นก็หยิบมา
นี่นะคะหวีผมเสร็จแล้วก็จะมาตัดผม
แว่น แว่นเหลืองไม่ต้องใส่หรอก
อ่าแล้วก็เอาสติกเกอร์
อ่ะ แกะก่อน
เดี๋ยวเราจะฉีดยาให้น้องหมากัน
อันนี้น่าจะเป็นที่ดัดขนตาไม่รู้นะคะ ก็แค่ทำไปมั่วๆเลยนะคะ
เฮ้ยอันนั้นเป็นที่ตัดตัด
แล้วก็
เออตัดเล็บน้อง
โอเคตัดเล็บก็ตัดเล็บนะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้สบู่
แล้วเราก็จะมาเป่าผม
เป่าผมเสร็จแล้วค่ะ
ผมน้องรอให้ผมน้องเปียกก่อนไหม
เดี๋ยวเราจะให้น้องเขามานอนในบ้าน เวลาสองชั่วโมงค่ะ
โอ้ โอเคเราติดอ่างเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เราหวีผมเสร็จแล้วค่ะสวยไหมคะ
จากนั้นเป็นตรงนี้นะ
โอเคค่ะน้องหมา
สวยมากเลยจ้า
นอนเรียบร้อย
แล้วก็จะมาตัดผมเขาให้หัวเขาล้านค่ะ
โอ้โหหัวล้านมันจะไม่น่ารักนะจ๊ะ
ตึ๊บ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 แกล้งนะคะยังไม่ทันได้หัวเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะน้องหมาก็กำลังกำลังหลับอยู่ในบ้านมัน
ให้เล่นอะไรบ้างเลยเหรอ
มันไม่ควรอยู่บ้านมันควรอยู่ข้างนอก
ใช่แล้วค่ะมันหลับอยู่ในบ้านอยู่นะคะหมาของ
ใช่มา
ส่วนแม่ของหนูนะคะ
ต้องเข้าไปนอน
ก็ หลับอยู่ในบ้านเหมือนกันเลย
ต้องให้ให้น้องกินอาหารก่อนนอนด้วยนะคะ
เราให้กินไปแล้ว
แล้วทำไมถึงคุณไม่เล่นล่ะคะฮะ อยากโดนฉันก็สวัสดีเธอชื่อว่าอะไรหรอฉันชื่อว่ามิลลี่
โอเค
เหมือนกัน
แล้วเธอล่ะชื่อว่าอะไร
น้องมาลง
เธอชื่อว่าอะไรอ่ะ
ต่อบ้านน้องหมาอยู่
พอแค่แล้วเธอล่ะชื่อว่าอะไร
คิตตี้คอน
โอเคคิดจะคอนก็คิดจะคอน
ถอดน้องหมาไม่ได้
เธอมานอนบ้านฉันไหน
งำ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 
ยำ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 
นี่อาหารฉันนะ
เธอ
เหมือนกัน
เธอเธอ
ยำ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 
เธอ ขอขอบ้านเราหน่อย
เธอ
เฮ้ยอันนี้ของเธอมาช่วยเราจัดร้านหน่อย
เธอ ได้สิ เธอมีอาหารสองอันเลยนะ
อย่าง โอเคเดี๋ยวเรามาจัดอ่างแล้วก็ที่วางกันเฮ้ยอันนี้ของฉัน
อันนี้มันคืออะไรเหรอ
ที่วางไง ชึบแล้วก็ติด
ฉันไม่ได้ที่ไหน
อ่ะ โอเคเราจะทำการติด ลงไปฮึบติดก็ติดข้างหนึ่งชึบ เธอเธอเธอ
เธอเจ็บตาเหรอเดี๋ยวฉันฉีดตาให้เธอแต่มันจะเลื่อนไหลนะปรึบเลือดเต็มเลยอยู่นี่สิ
ล้างน้ำก่อน โอเคเธอเธอเธอนี่
ไม่เป็นไรฉันมีน้ำของตัวเอง
อ้าวไม่ work อ่ะเอาแบบนี้แบบนี้
เสร็จแล้ว
โอ๊ย
ฉันจะเล่นกับเธอเดี๋ยวฉันอันดับแรกฉันขอตัดผม
เธอเธอเธอ เธอเราเรามีอะไรเปิดหัวแต่
หูเรา
เธอเดี๋ยว
มันแรงมันคือแมลง เดี๋ยวเราจะฟังเธอ
ขอหน่อย
ตัด
เราจะ ทำการ
เธอดูนี่
ดึงขนออกมาออกมากระจุกหนึ่งเพื่อดูว่ามีแมลงไหมเอ้ยแมลงเต็มไปหมด
ใช่เราจะมาตัดตัดตัด เราขอตัดนะ
เราจะทำการ
ตัว
เราจะทำการเอาดูกมาเคาะหัวน้องหมาสามทีเพื่อดูว่ามีเลือดไหลไหมโอ้หัวบูดชะมัด
นี่
ถูกหัวบูดชะมัด
อ้าวดึงออกมา หนึ่งสองสาม
เฮ้ยแมลง เรากำลังจะทำการดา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  น้องหมาจะตัวสะอาดถ้าเราสะบัดน้องหมาแรงๆ
ไม่นี่ตัวเรา
เราจะทำการดึงขนน้องหมาออกมากระจุกหนึ่งแมลง
เราจะตัดหู เราจะตัดหูนะเธอดู
เราจะ
นี่ของหนู
ทำการ เราจะทำการหวีผมไปมาให้น้องหมาตัวสวยงามสะอาดเหลียวดำปี และอีกอย่างหนึ่งเราจะทำการป้อนอาหารน้องหมา
เดี๋ยวเราช่วยกันนะ
เราจะทำการให้น้องหมานอน
มามาเอามาน้องหมาแป๊บนึง
ใช่
ครึ่งชั่วโมง แต่ตอนนี้น้องหมากำลัง ถูกดึงขนออกมากระจุกหนึ่งเพื่อดูมีแมลงไหมเฮ้ยแมลง
ทำอะไร
โอเคครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้น้องหมา
ขอที่ดึงขนออกมาออกมากระจุกหนึ่ง เราจะทำการดู วันทูสี่บายมันมาแล้ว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  และเราจะทำการป้อนอาหารน้องหมาเยอะๆยำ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 และเราจะทำการป้อนอาหารน้องหมาเยอะๆยำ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 และเราจะทำการป้อนอาหารน้องหมาเยอะๆยำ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  เรียบร้อย
ปลา
ครอก
แล้วเขาก็เข้า
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเป็นไปไม่ได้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 
ดึงคนน้องแมวมา
ไม่แมลง แมลง
มันไม่ใช่แมลงมันคือขน น้องแมวออกมากระจุกหนึ่งขอหน่อยขอหน่อย
ฉีดฆ่าแมลงแป๊บนึงแป๊บ
ขอชิน มาแล้ว
ฉีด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 
จุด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 
เดี๋ยวเราฉีดเองอันนี้เป็นขวดละ
และอีกอย่างหนึ่งคือเราจะทำการป้อนอาหารน้องหมาอาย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 าไม่อยากกินบ้าง อยากกินกระดูกบ้างเราจะทำการให้น้องหมาพัก
ผ่อนโดยน้องแมวอยู่ข้างใน
และน้องหมาก็ไปกัดน้องแมวเยี่ยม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 ใส่จาน
ใช่ใช่
โดยไม่มีใครมายุ่งด้วย
แล้วก็จากนั้น น้องหมาไม่เห็นใคร น้องแมวก็เลยไปตัดขนจุ๊บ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 แล้วก็
เราจะมาบีตากัน
ห้ามดึงขนเพราะฉันไม่ให้ดึง เราจะทำการ
ดึง
ดึงขนออกมากระจุกหนึ่งและ แมลงแมลง